สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล่า Hunt Board นะครับ มอนตัวสุดท้ายใน เนื้อเรื่องณปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะครับผม เขาบอกว่าอยู่ที่ The Clock s u b r e q u e s u b r e q u อะไรก็ไม่รู้ นะครับ มันอยู่ตรงนี้ Dragon Alley นะครับ เป็น monster ที่เรายังไม่รู้ จากชื่อมัน นะครับ
Good girl.
มันอยู่ตรงนี้ นี่เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้เลย The Imperial Chest นะครับ ก็ วิ่งซ้ายนะครับ เลียบไป มันเคยเป็นทางที่เรา เอ่อเคยไปล่า Hunt Board ตัวก่อนๆอยู่แล้วเนาะ จริง monster แถวนี้น่าน่ามาน่ามาเก็บเวลมากเลย เนี่ยครับ มันอยู่ที่กำแพงร้างตรงนี้ ก็วิ่งเข้าไปเลย โอ้
All right.
มันจะไม่ยุ่งกับพวกแก มันจะมีทางแยกซ้ายไปก่อน ทางนี้นะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไป นะเดี๋ยวก็เจอแหละ ระหว่างทางนี้เราก็แอบลงนกก่อนแล้วกันเนาะ
Straight home now.
อ่า อยู่ในซากปรักหักพังครับ แววของนิดนึง นี่ครับ มันคือไอ้เม็ดกลมๆนี่เองนะครับผม Terminus นะครับผม แรงเอ ประเดิมไปก่อนเลยครับ
Looks like we've woken something up. Only one thing for it.
โอ้โห เกลียดมากเลยศัตรูหลังๆที่แบบ เนี่ย มันค่อนข้างเบรกคอมโบเรานะครับ อืม นั้นมึงก็ อืม ไม่ได้อีก เออ เทคดาวไป ล้มลงไปซะ อืม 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 เอาเรื่อง ปั๊มยาสู้ครับ ไม่ต้องไปหลบนะครับ
All yours, Torgal. Get him. Over here. Get him.
มันจะยิงแล้ว
Over here. Go, Torgal.
อืม ต้องหลบดีๆครับ อืม แต่ถ้าดาบฟันเซียววีไปครับ อืม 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 ร้อย ตัวนี้จบไม่ยากเย็นเลยครับ ตัวตัวค่อนข้างจะบางนะครับผม แต่ก็ไม่ได้อะไรเช่นเดิมครับผม <laughs> โอเค มารอบๆแล้ว ไม่มีกล่องไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะครับ ยังไงก็ขอจบ Hunt Board ใน quest ปัจจุบันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกับ Hunt Board ในตัวถัดๆไปได้ ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ